สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านเช่นเคย วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีกันย์ในเดือน กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ไพ่ที่จับได้ใบนี้ก็ได้ไพ่ Queen of Pentacles ดีมากนะครับผมสำหรับราศีกันย์แต่ไพ่ใบนี้คืออดีต อดีตคุณไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะเป็นอดีตอันไกลโพ้นแต่ก็ทำนายได้เหมือนกัน ว่ามันคืออดีตอันไกลโพ้นหรือว่าอดีตที่ผ่านมายาว แล้วมันทำนายถึงอดีตที่บ่งบอกถึงว่าก่อนที่จะถึงปัจจุบันเมื่อไม่นาน ว่าคืออดีตแบบ สักสามเดือนสองเดือนหนึ่งเดือนหรืออะไรประมาณพวกนี้แต่คืออดีตก่อนที่จะถึงปัจจุบันไพ่ใบที่สองคือปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือเดือนกรกฎาคมไพ่ใบที่สามก็คือ อนาคตที่ถัดจากเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผมผมจะทำนายพื้นดวงรวมไปในการทำนายสามใบนี้ด้วยเลยเพื่อเป็นการเสียเวลาก็เริ่มทำนายเลยนะครับ ไพ่ อ่า Queen of Pentacles มันบ่งบอกถึงพื้นดวงได้ด้วยว่าพื้นดวงเป็นอย่างไร พื้นดวงของราศีกันเนี่ยดี เห็นไหมว่าผู้หญิงถือ เหรียญ ความจริงไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาแต่คือควีน เห็นไหมว่าคุณมีอำนาจในการเงิน ราศีกัน แล้วผู้หญิงคนนี้เก่ง ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าราศีกันเป็นคนที่ ใช้คำนี้นะว่าผู้หญิงคนนี้เฮี้ยบนะ เป็นคนเจ้าระเบียบเป็นคนที่ต้องปราณีตชอบเสพของ ความจริงผมจะบอกว่ามันจะมีบางราศี ที่ สมถะแต่ไม่ใช่ราศีกันนะแต่บางคนบอกว่าราศีกันสมถะเป็นคนที่เรียบๆอะไรยังไงแต่ความจริงแล้วราศีกันเป็นคนที่ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเป็นคนที่แบบว่าโอ้โหบ้านของราศีกันบางทีอาจจะหรูหรือไม่หรูก็แล้วแต่แต่ราศีกันจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะขออนุญาตพูดนะว่าเขาจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง บางคนก็บอกว่าราศีกันต้องอยู่แบบสกปรก มันมันก็มีบางพวกนะเคยพูดแบบนี้ว่าราศีกันอยู่แบบสกปรกอนาถาแบบอะไรยังไงไม่ใช่นะราศีกันเป็นคนประณีตถึงต่อให้ เขาจะไม่ได้ใช้อู้ฟู่หรูหรายังไงแต่ราศีกันเขาอ่ะก็จะต้องให้ตัวเองอยู่แบบเรียบๆแบบอย่างแรกที่ผมพูดนะอยู่แบบเพนๆถึงจะเพนๆนะแต่ก็ให้แบบทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยมีระเบียบเพราะผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงจู้จี้ ใช้คำนี้นะ เพราะว่าผู้หญิงจู้จี้ในที่นี้นี่หมายถึงว่ายังไงต่อให้เขาไม่ได้มีเงินมากอ่ะอันนี้อย่างแรกที่ผมพูดก่อนไม่ใช่บอกราศีกันจนนะราศีกันเป็นคนที่ต่อให้ไม่ได้มีเงินมากแต่ที่อยู่ต้องโอเคที่อยู่ต้องสะอาด เรียบร้อย นี่คือในกรณีที่ดูแลจัดการอะไรเก่ง เป็นคนที่มีความประณีตในตัวเองสูงนี่คือพื้นดวงหลักๆเลยจึงทำให้ใครที่ อยู่ใต้อานัตของราศีกันหรือจะมาอยู่ร่วมกับราศีกันต้องคิดหนักเป็นพิเศษ เพราะถ้าคุณทำให้สกปรกเพียงแป๊บเดียว ไอ้นิดเดียว คุณต้องโดนราศีกันเนี่ย เล่นงานแน่เลย เนี่ยคือสิ่งที่ผมจะบอก เพราะผู้หญิงคนนี้อย่างหนึ่งคือผมขออนุญาตพูดว่าราศีกันเนี่ยถือเหรียญ จริงๆแล้วบางคนบอกว่าราศีกันมันมีหลายคนพูด เพราะว่าหลายอยู่ใน image ความคิดของคนหลายคนด้วย ว่าราศีกัน อ่าไม่เอาตังค์แต่ราศีกันเป็นคนที่ไม่คิดเรื่องเงินเลย จริงๆแล้วน้อย น้อยๆหน่อย ราศีกันเนี่ยเป็นผู้หญิงถือเหรียญจริงๆเป็นคนที่ อ่า เขาเรียกว่า ใช้เงินซื้ออะไรที่ความสุขบางอย่าง อะไรความจริงความสุขเกือบทุกอย่างของที่เขามีอ่ะ เขาใช้เงินซื้อทั้งนั้น เป็นคนที่บางทีนะราศีกันจะเอาเงินเนี่ย ใช้คำนี้ว่าซื้อทุกอย่างที่เขาอยากได้ แล้วก็เป็นคนที่เห็นเงินเป็นสำคัญ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นคนโลภนะเขาเห็นเงินเป็นสำคัญ อะไรที่เขาทำได้โดยใช้เงินซื้อได้ ซื้อความสุข ซื้อความสะดวกสบายได้ นั่นเขาจะใช้ซื้อ ถ้ามีเหตุผล และราศีกันเห็นไหมว่า มันเป็นผู้หญิงร่ำรวย แสดงว่าเขาต้องมีเงินมาก่อนแล้ว ไม่ได้ลำบากเรื่องการเงินเลยใช้คำนี้ บางคนที่จนมาก่อน ขออนุญาตพูดนะ เพราะบางคนที่จนมาก่อน บางคนที่มีฐานะอัตคัดมาก่อน นั่นแหละเขาถึงจะโลภเงิน เพราะเวลาที่เขาร่ำรวยมาแล้ว ไอ้เวลาที่เขาร่ำรวยแล้วเนี่ย ก็ตอนแรกเขาไม่มีจะกินไง เวลาที่ร่ำรวยมามาไม่ว่าสาเหตุอะไรก็ตาม จึงทำให้เป็นคนนิสัยไม่ดีในที่สุด แต่เวลาที่ราศีกันผมจะบอกตั้งแต่เกิดมาเนี่ย อันนี้พื้นดวงโดยรวมนะอาจจะเป็น มันคือพื้นดวงโดยรวม อันนี้พอเข้าใจนะ ก็คือเวลาที่เขาแต่เกิดมาไม่ค่อยลำบากเรื่องเงิน มีความสุข มีความที่หฤหรรษ์ในเรื่องเงิน เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเงินเท่าไหร่ เห็นว่าเป็นผู้หญิงนั่งอยู่บนบัลลังก์เลย ท้องฟ้าสีทองมีอะไรเต็มไปหมด แม้ต่อให้ไม่ค่อยจะมีเงินในช่วงกำเนิดมาก็ตาม แต่เขาก็จะรวยในที่สุด หาเงินเองได้ที่สุด มี mindset อะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ดี เพราะเขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเลย ต่อให้สภาวะปัจจุบันจะไม่ค่อยมีเงินก็ตามสำหรับบางคน ราศีกันเป็นราศีที่เหมือนกับมีเซนส์ มีความหฤหรรษ์ในตัวเอง แล้วก็แต่ข้อเสียอย่างนึงที่ผมพูดก็คือ ผมพูดไปแล้วนะ ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือบางทีเป็นคนระเบียบจัด เป็นคนที่จุกจิกจู้จี้มีกระบวนการทางโลกและกระบวนการทางธรรมค่อนข้างเยอะ ก็คือรู้ไปหมด บางคนจะมาหลอกราศีกันไม่ได้หลอกง่ายๆนะ เพราะว่าเขาคิดแง่ร้ายเหมือนกันในบางที อย่างเช่นว่าผู้ชายจะมาหลอก บางทีราศีกันก็รู้ไปหมด เพราะว่าเขาคิดทั้งแง่ร้ายคิดทั้งแง่ดีว่าแง่ดีก็คือแต่งงานไปจะมีความสุขยังไง แต่บางทีเขาก็ระแวดระวังตัวเองเขาประเมินผลได้ผลเสียค่อนข้าง เก่งทีเดียวสำหรับราศีกัน เขารู้ว่าผู้ชายคนนี้จะมาไม้ไหน หรือบางทีรู้ว่าแต่งงานไปแล้ว จะมี ข้อเสียอะไรตามมาต่างๆมากมาย เขาเลยรู้ว่าแต่งงานดีหรือแต่งงานไม่ดี หรือว่าอาจจะแบบว่าอยากแต่ง แต่ว่ารู้ว่าต่อไปที่ จะมาเนี่ยคืออะไร และราศีกันอย่าแช่งใครนะ ผมพูดทุกคลิปนะ ถ้าคุณแช่งใครเขาจะเป็นไปตามที่คุณแช่ง โดยเฉพาะลูกหลาน เด็กๆ แล้วก็คนที่คุณรัก ถ้าเกิดคุณเผลอปากไปแช่งใคร แช่งคนที่คุณรักปุ๊บ เขาจะเป็นไปตามที่คุณแช่งทันที ไม่ <laughs> ใช้คำนี้ก็แล้วกันนะ ผมเตือนแค่นี้แหละ เพราะว่าปากศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนที่มีดาวสถิตในดาวที่ดี หมายถึงเป็นดาวแห่งความศักดิ์สิทธิ์ในตัว และอย่างหนึ่งคือราศีกันเนี่ย ยังไงเมื่อคุณ ประสบความสำเร็จทางโลก อย่าลืมทางธรรม เพราะยังไงเมื่อราศีกันเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิต คุณจะมุ่งสู่ทางธรรมเอง เรื่องนี้ เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะบางคนนะ มันเป็นเกือบทุกคน ของราศีกัน เมื่อคุณไม่ว่า เมื่อคุณจุดจุดหนึ่งของทางโลกแล้วอ่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุสามสิบ เมื่อคุณจะอายุสี่สิบ หรือคุณอายุห้าสิบก็ตาม ราศีกันจะหันเข้าสู่ทางธรรม หรือไม่ได้แบบว่าไปบวชอะไรนะ คือคุณจะ ต้องการใช้ธรรมะเข้ามาประยุกต์กับชีวิต ต่อให้คุณเป็นดาราดัง ซึ่งก็อ้างจากเรื่องจริงนะ พอคุณเป็นดาราดัง คุณประสบความสำเร็จทุกอย่าง มีเงินมีทองใช้หมด อะไรยังไง แต่ว่าคุณก็จะรู้สึกเบื่อเบื่อทางโลก นี่คือลักษณะ ลักษณะหนึ่งที่ผมพูด หรือบางคนก็อาจจะต้องจำเป็นต้องเข้าไปสู่ทางธรรม เพราะว่า เงินทองอะไรอย่างต่าง มัน มัน มันมีปัญหาใช้คำนี้ก็แล้วกัน ราศีกันเป็นราศีที่แต่งงานยากนะ ใช้คำนี้ แต่งงานยากหาแฟนยาก เพราะว่าความปิดกั้นในตัวเองสูง ปิดกั้นไม่ให้ไปรู้ ใช้คำนี้ ใช้คำนี้ ว่า เขาแบ่งมี มี safe zone ในตัวเองค่อนข้างสูง ว่าใครมายุ่ง ใครมายุ่มย่ามเรื่องอะไรตัวเองไม่ได้ เพราะมีโลกส่วนตัวสูงก็แล้วกัน ใช้คำนี้ก็แล้วกัน ผมจบไปแล้วพื้นดวง เดี๋ยวพูดมากก็ไม่ดีนะ เดี๋ยวเพราะคนจะอยากรู้เรื่องดวง ดวงจรมากกว่า อันนี้เข้าใจคำว่าดวงจรนะครับผม ดวงจรก็คือดวงปัจจุบัน อ่า อดีตที่ผ่านมาไม่นานเป็นไง ผมจะบอกว่าคุณครอง เงินทองอยู่ตลอดเวลา คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าคุณจะอัดคัดลำบาก สำหรับราศีกันนะ ถ้าคุณอัดคัดลำบากผมพูดได้เลยว่าเป็นดวงเฉพาะ แบบ ช่วงนั้น นะ ใช้คำนี้นะ ดวงช่วงนั้นคุณอาจจะอัดคัดลำบากในช่วงนั้นเฉยๆ เช่น ดาวไม่ดีเข้ามา แทรกตัวคุณ ดาวที่ทำร้ายตัวคุณเข้ามาในดวงของคุณ เช่นคุณเกิดปีมังกร แต่ปีนั้นเป็นปีหมา แต่ว่าบางทีคุณเกิดปีหมา แต่ปีนั้นเป็นปีมังกร นั่นน่ะ หนักเลย แต่ก็ต้องดูปัจจัยอื่นประกอบถึงถึงบอกว่าดูดวงส่วนตัว เนี่ยจึงบอกว่าไพ่ใบเนี่ยคืออดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานเนี่ย เป็นราชินีถือเหรียญ ดีครับ หมายถึงว่าคุณมีอำนาจในการจัดการอะไรหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องเกี่ยวข้องกับ อ่า ความรัก ผมจะบอกไพ่ใบนี้ถ้าใครแต่งงานไปนะ ผมพูดเปรยๆนะ ไม่อยากพูดทั้งหมด ถ้าใครที่แต่งงานไปแม่ผัวรักตายเลย ถ้าเป็นผู้หญิง ผู้หญิงนี่แม่ผัวรักตาย ถ้าเป็นผู้ชายได้ใบนี้ ในพื้นดวงที่ผ่าน ไอ้ในดวงจรที่ผ่านๆมา ผู้ชายจะมีผู้หญิงแบบนี้เข้ามาอุปถัมภ์ โอเค เป็นใบเลิศ ถ้าผู้หญิงอำนาจควบคุมการเงินมีโชคดีมีชัยนะครับผม ที่ผ่านมานี่เอาเป็นว่าคุณรวยอ่ะ ใช้คำนี้ที่ผ่านมาเมื่อไม่นาน โชคดีมีชัย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ถ้าคุณไม่ป่วยกายไม่ป่วยใจหนัก แล้วพยายาม action หาเงินไปเรื่อยๆ พยายาม อ่า พยายามแบบว่าทำสิ่งดีๆอ่ะ ใช้คำนี้ เพราะไพ่นี้มันดีอยู่แล้วนะ อืม แล้วไพ่ใบนี้ดูเหมือนไพ่ไม่ดีนะ แต่จริงๆแล้วมันบอกแค่เดือนกรกฎาคมเท่านั้น กรกฎาคมมีทางเลือกตัดสินใจสองทางว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวา คุณเลือกไม่ถูก อืม คุณเลือกไม่ถูกว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวา แต่ว่าขอให้คุณเนี่ยรอให้ผ่านเดือนกรกฎาคมไปก่อน แล้วมันจะดี ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ผู้หญิงที่ปิดตาให้ระวังเรื่องหนึ่ง ผมพูดได้เลยว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการผ่าตัด ระวังแค่นี้แหละ ระวังแค่นี้ไม่ได้บอกว่าจะเป็นจริง เพราะว่าถ้าหมอดูบอกว่าเฮ้ยเป็นอย่างนี้ในทางที่ไม่ดี ผมเล่าไปเท่านี้ แต่ว่าเห็นไหมว่ามันคือจิตใต้สำนึก มันคือไพ่ที่เป็นเป็นน้ำข้างหลังเนี่ยคือจิตใต้สำนึกที่อยู่เบื้องลึกข้างใน บางทีความเครียดความกังวล ความที่คุกรุ่นในจิตใจตัวเอง จะทำให้คุณรู้สึกแย่สำหรับราศีกัน รู้สึกเหมือนกับว่าหาทางออกไม่ได้ นี่แหละคือปัญหา เพราะฉะนั้นจึงบอกว่ามันก็คือความเลือกไม่ได้ การที่มีอยู่สองทางแล้วจะตัดสินใจทางซ้ายทางขวา ไม่ได้นั่นเองในช่วงเดือน กรกฎาคมนะ แต่ถ้าต่อจากนั้นมาดีหรือไม่ดี ดีครับ ใช้คำนี้ว่าดี เพราะไพ่ Page of Pentacles ใครที่เป็นวัยรุ่นอยู่ ใครที่กำลังหาทำมาหาเงินอยู่ ดี แต่ถ้าใครที่เป็นผู้ใหญ่จะได้โชคจากเด็ก เช่นใครที่อยากจะให้ลูกหลานกลับมาทำมาหาเงินให้กับตระกูลของตัวเองหรือห้างร้านของตัวเอง มันได้ไพ่เด็กก็คือจะได้โชคจากเด็ก บางทีเด็กอาจจะมารับต่อช่วงจากธุรกิจของคุณ หรือบางทีมันได้โชคจากเด็ก ไพ่นี้คือไพ่เด็ก หรือบางทีตัวคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าได้เงินได้มรดกได้อะไรยังไง มันได้โชคอ่ะ ไพ่ใบนี้จะบอกว่าโชค แต่ส่วนใหญ่ อันนี้ไม่ได้ทุกคนนะ จะบอกว่าส่วนใหญ่มันจะได้โชคจากเด็ก เอ่อหรือเด็กมันต้องมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาที่หาเงินเก่งทำรายได้ให้ดีมากกว่ามาช่วยเหลือคุณนะอืม บางคนได้ไพ่บริวารไม่ดีคือได้ Page of Swords นี่คือ อ่า นี่คือ Page of Pentacles มันต่างกันนะคือ Page of Swords นี่คือหนักเลยนะคือบริวารหาปัญหามาให้บริวารสร้างเรื่องให้แต่นี่คือบริวารจะนำเงินมาให้เด็กบริวารพวกนี้เกี่ยวข้องหมด เช่นคนอายุน้อยกว่าหรือต่ำสักกว่าเราพวกนี้จะหาเงินมาให้คุณ เนี่ยได้หมดเลยบริวารบริวารต่ำสักกว่าอะไรพวกนี้ เนี่ยคุณจะได้รับ อะไรมาต่างๆมากมายผมจะบอกว่า สามใบเนี่ยไม่ดีอยู่ใบเดียวคือใบนี้คือทางเลือกต้องปล่อยให้มันผ่านไปก่อนเดือนกรกฎาคมผมใช้คำนี้ว่าคุณยังเลือกอะไรไม่ได้ ผ่านเดือนกรกฎาคมไปจะลดไพ่ใบนี้คือดีนะดีมากด้วยอืมไม่ใช่แค่ความหมายที่ผมพูดเฉยๆนะมันยังมีความหมายอื่นในทางที่ดีมากกว่าที่ผมพูดเยอะแต่ว่าพูดวันนี้พูดเนี่ยไม่หมดหรอกเพราะว่า ผมพูดเนี่ยคร่าวๆเฉยๆเพราะว่าหลายคนมีดวงที่ต่างกันมากแต่เอาเป็นว่า มันครอบคลุมเยอะแต่ว่า ไม่หมดอะใช้คำนี้พูดไม่หมด เพราะว่ามันแต่ละคนมีดวงที่หลากหลายนะครับผมบางคนเป็นไกด์บางคนเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นได้หลายอย่างอ่ะเป็นขอทานยังมีเลย ขอทานรวยก็มีนะใช้คำนี้อืมเป็นพระเป็นอะไรก็มีบางคนมีดวงแปลกๆเป็นอาชีพแปลกๆมากมายคนเก็บขยะอย่างเงี้ยก็มี แล้วผมจะทำนายบอกว่าไพ่ใบนี้รวมทุกคนมันก็คงเป็นไปไม่ได้ จึงบอกว่าบางคนผมทำนายแบบนี้ว่าทำธุรกิจ แอมเวย์ ขออนุญาตพูดนะอ่าแล้วแล้ว ไพ่ใบนี้เกี่ยวอะไรก็สามารถได้โชคจากเด็กจะมีเด็กมาช่วยเหลือแต่บางที ผมพูดเท่านี้พอ อย่ากินเวลาเยอะ อืม จบไปแล้วสำหรับใครที่ ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีท้าสองหกนะครับผม ใต้ข้อความด้านล่างคลิป ใครต้องการดูลายมือพี่ซีผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับ ก็ ออกทุกคลิปหรือจะเป็น Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิปก็ได้ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผม ไอใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับ เป็นลิงก์นะครับผม Line oa Line oa เป็นลิงก์เป็นลิงก์นะครับ แล้วก็ทักลิงก์เข้ามา แล้วส่วนก็ ไลน์ทาระสองหกเป็น ไลน์นะครับผมเป็นไลน์เป็นจะเรียกว่าไงดี เป็นเป็นเป็นไลน์ดีอ่ะอืม ก็สองช่องทางทักส่วนตัวเข้ามา แล้วก็ วิธีการดูผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ speakerphone คุยสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็นี่เข้าใจทุกคลิป ก็ประมาณนี้ ดูลายมือพี่ซีโงเฮงโงเฮงส่งรูปหน้าด้านหน้าด้านขวาด้านซ้ายด้านหลังก็ส่งมารูปให้มันชัดๆอ่ะ โงเฮงไงหรือว่าจะมาดูที่สำนักงานเลยก็ได้แต่ที่ออนไลน์มีลายมือพี่ซีโงเฮงนะครับผม ก็สามอย่าง จะดูอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะดูหลายอย่างก็ได้นะครับผม ก็รายละเอียดก็ยังไงทักมาเดี๋ยวผมส่งไปที่สำนักงานจะมีลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบ นะครับผมแต่สำนักงานมันจะเห็นเป็นๆเลยมันจะดูลายมือสีของมืออะไรต่างๆมือชัดโงเฮงก็เห็นหน้าชัดดูได้ละเอียดกว่าแล้วก็คุยกันตัวเป็นๆเห็นอะไรต่างๆก็จะได้โค้ชได้เต็มที่ผมเป็นโค้ชด้วยนะครับผมใครที่ต้องการมาที่สำนักงานก็ทักมาได้แล้วก็ขอละเอียดมาได้นะครับผมมีลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบ วี ไอ พี แต่ธรรมดาลายมือพี่ซีจะหมดได้หนึ่งชั่วโมงครึ่งสองแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดานะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม